นี่แหละค่ะทุกคน กล้วยต้นนี้แหละเป็นจุดนะคะทุกคนการที่จะผ่านเรียวจะผ่าน stream ได้นะคะทุกคน อย่างแม่ค้าใช้เวลาทุกคนรู้ไหมว่ากี่เดือน 6 เดือนนะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะมาชมนะคะ มาชมผู้ใหม่ค่ะทุกคน สู้ให้ถึงวันสำเร็จของเรา แล้วจะสำเร็จเหมือนแม่ค้า แล้วจะสำเร็จเหมือนดิฉันนะคะ ขอบคุณนะคะที่หลังฉันเนาะความสำเร็จเนี่ยมันวันไหนกันแน่ใช่ไหมคะทุกคน ทำมาได้จนเขาสุกอะค่ะทุกคน เราก็ยังไม่ใจให้นะคะ ทุกๆท่านที่เริ่มท้อเริ่มถอยเริ่มจะอ่อนแรงลงนะคะ ทุกคนสู้นะคะ ลุกขึ้นมาสู้ พอต้นนี้เริ่มที่จะสุกใช่ไหมเราก็มาเป็นต้นนี้ค่ะ ทุกคนนี่เป็นต้นนี้นะคะ เริ่มออกดอกออกผล เราก็จะพูดประชั้นเนาะความสำเร็จเนี่ยมันวันไหนกันแน่ใช่ไหมคะทุกคน ทำมาได้จนเขาสุกอะค่ะทุกคน เราก็ยังไม่ค่ะทุกท่านค่ะนี่เราจะพามาตรงนี้นะคะ ที่ตรงนี้ใหม่ค่ะทุกคน สู้ให้ถึงวันสำเร็จของเรา แล้วจะสำเร็จเหมือนแม่ค้า แล้วจะสำเร็จเหมือนดิฉันนะคะ ขอบคุณนะคะที่หลักเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรียวหรือว่า stream เนาะค่ะแม่ค้าเริ่มทำใช่ไหมนี่แหละค่ะทุกคน กล้วยต้นนี้แหละเป็นจุดใจให้นะคะ ทุกๆท่านที่เริ่มท้อเริ่มถอยเริ่มจะอ่อนแรงลงนะคะ ทุกคนสู้นะคะ ลุกขึ้นมาสู้เป็นจุดเริ่มต้นของแม่ค้านะคะ ทุกๆคน เป็นจุดเริ่มต้นของเราเองแหละค่ะว่านะคะเราจะต้องสำเร็จนะคะ ใจให้นะคะ ทุกๆท่านที่เริ่มท้อเริ่มถอยเริ่มจะอ่อนแรงลงนะคะ ทุกคนสู้นะคะ ลุกขึ้นมาสู้ของเราในวันนี้กำหนดไม่ได้เลยค่ะ ทุกคนว่าเราจะสำเร็จวันไหนเนาะค่ะเนาะเราไม่ได้ฟิกตัวเองแค่ว่า1เดือนหรือว่า2เดือนหรือว่า3เดือนแค่นั้นคนแต่แล้วนะคะ วันหนึ่งนะคะ วันที่เราประสบผลสำเร็จก็มาถึงนะคะ ค่ะแล้วก็ ประสบผลสำเร็จก่อนรับชมค่ะสำเร็จก็จะมาเองนะคะ ฝากถึงเพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะที่ใจให้นะคะ ทุกๆท่านที่เริ่มท้อเริ่มถอยเริ่มจะ อ่อนแรงลงนะคะ ทุกคนสู้นะคะ ลุกขึ้นมาสู้กำลังทำคลิปเรียวหรือว่าหาเวลา stream อยู่นะคะ ทุกคนถ้าเราไม่ท้อซะก่อนนะคะ เราจะสำเร็จเหมือนดิฉันค่ะ เป็นกำลังค่ะทุกท่านค่ะนี่เราจะพามาตรงนี้นะคะ ที่ตรงนี้กำลังทำคลิปเรียวหรือว่าหาเวลา stream อยู่นะคะ ทุกคนถ้าเราไม่ท้อซะก่อนนะคะ เราจะสำเร็จเหมือนดิฉันค่ะ เป็นกำลังเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรียวหรือว่า stream เนาะค่ะแม่ค้าเริ่มทำใช่ไหม นี่แหละค่ะทุกคน กล้วยต้นนี้แหละเป็นจุดสำเร็จก็จะมาเองนะคะ ฝากถึงเพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะที่ทุกคนคะ จุดเริ่มต้นนะคะของเราก็คือ กล้วยนะคะกล้วยต้นนี้เลยค่ะทุกคนตอนของเราในวันนี้กำหนดไม่ได้เลยค่ะทุกคนว่าเราจะสำเร็จวันไหนเนาะค่ะเนาะเราไม่ได้ฟิกตัวเองแค่ว่า1เดือนหรือว่า2เดือนหรือว่า3เดือนแค่นั้นนะคะทุกคนการที่จะผ่านเรียวจะผ่าน stream ได้นะคะทุกคน อย่างแม่ค้าใช้เวลาทุกคนรู้ไหมว่ากี่เดือน6เดือนนะทุกคน พอต้นนี้เริ่มที่จะสุกใช่ไหมเราก็มาเป็นต้นนี้ค่ะทุกคนนี่เป็นต้นนี้นะคะเริ่มออกดอกออกผลเราก็จะพูดแบบที่ผ่าน stream เนาะค่ะเนาะเป็นความแบบภาคภูมิใจของเราว่าเราทำได้แค่นี้นะทุกคนเราไม่ได้แบบผล พอต้นนี้เริ่มที่จะสุกใช่ไหมเราก็มาเป็นต้นนี้ค่ะทุกคนนี่เป็นต้นนี้นะคะเริ่มออกดอกออกผลเราก็จะพูดแบบที่เขาจะสุกนะคะกล้วยเครือนี้นะคะทั้งหมดทั้งมวลนะทุกคนเราใช้กล้วย1เครือและก็2เครือนะคะเครือที่2ยังไม่สุกดีนะคะทุกคนนั่นแหละ นั่นคืออะไรรู้ไหมคะเป้าหมายและความสำเร็จของเป็นจุดเริ่มต้นของแม่ค้านะคะทุกๆคน เป็นจุดเริ่มต้นของเราเองแหละค่ะว่านะคะเราจะต้องสำเร็จนะคะ สิ่งนี้นะทุกคน สิ่งที่นะคะแม่ค้านะคะบอกไว้ก่อนหน้านั้นแล้วเนาะว่า ใครที่ได้ติดตามนะอะไรประมาณนี้ทุกคนเธอสำเร็จก่อนฉันอย่างนี้ไหมคะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะวันนี้นะคะเราจะ พาทุกท่านนะคะมาชมนะคะมาชม ทุกคนคะ จุดเริ่มต้นนะคะของเราก็คือ กล้วยนะคะกล้วยต้นนี้เลยค่ะทุกคนตอนนั้นนะคะเขากำลังออกดอกแล้วก็เพิ่งจะออกเป็นลูกอ่อนๆเองช่วงนั้นใครที่ได้ติดตามเนาะค่ะเนาะก็จะรู้ว่าแม่ค้ามาที่นี่ตลอดเลยนะมาที่ตรงนี้ตลอดเลยมาพูดกับเขาแหละมาเรามาดูซิว่าประมาณว่า เธอนี่นะฉันจะสำเร็จไหมนะก่อนที่เธอจะสุกนะคะทุกคนก่อนที่เธอจะสุกฉันจะสำเร็จไหมนะ แต่แล้วนะคะทุกฉันเนาะความสำเร็จเนี่ยมันวันไหนกันแน่ใช่ไหมคะทุกคน ทำมาได้จนเขาสุกอะค่ะทุกคน เราก็ยังไม่ใหม่ค่ะทุกคน สู้ให้ถึงวันสำเร็จของเราแล้วจะสำเร็จเหมือนแม่ค้าแล้วจะสำเร็จเหมือนดิฉันนะคะขอบคุณนะคะที่ร้านนะคะเขากำลังออกดอกแล้วก็เพิ่งจะออกเป็นลูกอ่อนๆเองช่วงนั้นฉันเนาะความสำเร็จเนี่ยมันวันไหนกันแน่ใช่ไหมคะทุกคน ทำมาได้จนเขาสุกอะค่ะทุกคน เราก็ยังไม่ค่ะทุกท่านค่ะนี่เราจะพามาตรงนี้นะคะที่ตรงนี้มันว่า เธอนี่นะฉันจะสำเร็จไหมนะก่อนที่เธอจะสุกนะคะทุกคนก่อนที่เธอจะสุกฉันจะสำเร็จไหมนะ แต่แล้วนะคะตรงใจให้นะคะทุกท่านที่เริ่มท้อเริ่มถอยเริ่มจะ อ่อนแรงลงนะคะทุกคนสู้นะคะลุกขึ้นมาสู้ของเราในวันนี้กำหนดไม่ได้เลยค่ะทุกคนว่าเราจะสำเร็จวันไหนเนาะค่ะเนาะเราไม่ได้ฟิกตัวเองแค่ว่า1เดือนหรือว่า2เดือนหรือว่า3เดือนแค่นั้นสำเร็จก็จะมาเองนะคะ ฝากถึงเพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะที่เป็นจุดเริ่มต้นของแม่ค้านะคะทุกๆคน เป็นจุดเริ่มต้นของเราเองแหละค่ะว่านะคะเราจะต้องสำเร็จนะคะ ทุกคน เราก็ได้มาพูดกับเขาไว้ว่า เราจะทำคลิปเรียวนะเนี่ยเราจะสำเร็จไหมนะหรือว่าเธอเนี่ยจะสุขก่อนคนแต่แล้วนะคะวันหนึ่งนะคะวันที่เราประสบผลสำเร็จก็มาถึงนะคะ ค่ะแล้วก็ ประสบผลสำเร็จก่อนสำเร็จก็จะมาเองนะคะ ฝากถึงเพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะที่สิ่งนี้นะทุกคน สิ่งที่นะคะแม่ค้านะคะบอกไว้ก่อนหน้านั้นแล้วเนาะว่า ใครที่ได้ติดตามรับชมค่ะ พอต้นนี้เริ่มที่จะสุกใช่ไหมเราก็มาเป็นต้นนี้ค่ะทุกคนนี่เป็นต้นนี้นะคะเริ่มออกดอกออกผลเราก็จะพูดสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะวันนี้นะคะเราจะ พาทุกท่านนะคะมาชมนะคะมาชมสำเร็จก็จะมาเองนะคะ ฝากถึงเพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะที่ของเราในวันนี้กำหนดไม่ได้เลยค่ะทุกคนว่าเราจะสำเร็จวันไหนเนาะค่ะเนาะเราไม่ได้ฟิกตัวเองแค่ว่า1เดือนหรือว่า2เดือนหรือว่า3เดือนแค่นั้นไม่ผ่าน stream ยังไม่ผ่าน reel นะคะจนได้มาเอาเขานี่แหละค่ะไปไว้กินนะทุกคนนี่มาเอาเขาไปไว้กินแล้วก็บอกว่า เธอสุกก่อนฉันสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะวันนี้นะคะเราจะ พาทุกท่านนะคะมาชมนะคะมาชมคนแต่แล้วนะคะวันหนึ่งนะคะวันที่เราประสบผลสำเร็จก็มาถึงนะคะ ค่ะแล้วก็ ประสบผลสำเร็จก่อนเราจะพาทุกท่านมาชมอะไร นี่ไงคะทุกคนนี่ไงนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ มีอะไรที่เหนือกว่าใครเลยนะคะทุกคนทำไปทำไปแล้วก็ทำไป มีความขยันและความอดทนเป็นที่ตั้งนะทุกคน ความเป็นจุดเริ่มต้นของแม่ค้านะคะทุกๆคน เป็นจุดเริ่มต้นของเราเองแหละค่ะว่านะคะเราจะต้องสำเร็จนะคะ คนแต่แล้วนะคะวันหนึ่งนะคะวันที่เราประสบผลสำเร็จก็มาถึงนะคะ ค่ะ แล้วก็ประสบผลสำเร็จก่อนผู้ใหม่ค่ะทุกคน สู้ให้ถึงวันสำเร็จของเรา แล้วจะสำเร็จเหมือนแม่ค้า แล้วจะสำเร็จเหมือนดิฉันนะคะ ขอบคุณนะคะที่ทุกคนคะ จุดเริ่มต้นนะคะของเราก็คือกล้วยนะคะ กล้วยต้นนี้เลยค่ะทุกคน ต้นค่ะ ทุกๆท่านค่ะ นี่เราจะพามาตรงนี้นะคะ ที่ตรงนี้รับชมค่ะ ชมค่ะ นะคะ ทุกคน การที่จะผ่านเรียวจะผ่านสตรีมได้นะ